เหนือกว่าคนทั่วไปด้วยกฎนี้ สวัสดีครับสำหรับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ การที่เราสร้างกฎขึ้นมาให้กับตัวของเราเอง เนี่ยแหละครับ มันคือส่วนที่สำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด กฎข้อที่หนึ่ง การตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จ หรือการที่เราจะไม่ประสบความสำเร็จ มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเราเลยครับ ว่าเราชัดเจนกับเป้าหมายของเรามากน้อยขนาดไหน คุณเคยสังเกตหรือเปล่าครับ ทุกๆปีใหม่ เรามักจะตั้งเป้าหมาย ปีนี้ฉันจะมีเงินเก็บ ปีนี้ฉันจะหารายได้เสริมอีกหนึ่งช่องทาง ฉันจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันจะลดความอ้วน และนั่นแหละครับ พอผ่านไปสักหนึ่งเดือน ถึงสองเดือน ทุกคนเป้าหมายจะหายไปหมดเลยครับ เนี่ยแหละครับ เพราะเราตั้งเป้าหมายไม่ชัดเจน ว่าทำไมเราถึงจะต้องมีเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้น อ๋อ เพื่อที่เราจะได้มีเงินไปเลี้ยงดูครอบครัว ซื้อคุณภาพชีวิตให้กับคนที่บ้านเราได้ และทำไมตัวฉันเองถึงอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยากจะมีซิกแพคล่ะ อ๋อ อยากจะมีร่างกายที่แข็งแรง เพื่อเอาไว้ดูแลคนที่เรารัก แบบนี้แหละครับ การที่เราตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยแหละครับ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและปัญหาได้ เพราะเป้าหมายของเรามันชัดเจน ชัดเจนจนกว่าที่เราจะโฟกัสแต่ปัญหา กฎข้อที่สองนะครับ เราต้องขีดเส้นตายให้กับเป้าหมายของเรา การที่เราตั้งเป้าหมายและเราไม่ประสบความสำเร็จ อาจจะเป็นเป้าหมายของเราไม่ชัดเจนหนึ่งละครับ และข้อต่อมาก็คือ เราไม่เคยกำหนดเส้นตายให้กับงานงานนั้น ถ้าวันนี้มีเจ้านายมาสั่งงานผม เน็ตผมต้องการให้คุณทำงานชิ้นนี้ให้ผมหนึ่งชิ้น และคุณจะต้องส่งงานให้ผมก่อนสี่โมงเย็น นี่แหละครับ พลังของการเดดไลน์ มันจะทำให้ผมกระตือรือร้น ผมโฟกัสแต่งานนั้นเลยครับ แต่ถ้าเจ้านายสั่งงานชิ้นเดียวกันเลยครับ แต่ไม่ได้กำหนดกรอบระยะเวลามาให้ผม ผมก็จะเอ้อระเหย ลอยชาย ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ทำตอนไหนก็ได้ คุณว่าจริงหรือเปล่าครับ กี่ครั้งแล้วครับที่เราตั้งเป้าหมายจะเก็บเงินออม กี่ครั้งแล้วครับที่เราตั้งเป้าหมายจะมีร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพ ฉันจะออกกำลังกาย แต่ตัวเราก็ลืมขีดเส้นตายให้กับเป้าหมายนั้น มันคือสาเหตุที่เราไม่สามารถทำตามเป้าหมายได้ กฎข้อสาม สร้างภาพความสำเร็จให้เสร็จอยู่ในหัว การที่เราจะสร้างความสำเร็จได้ ความสำเร็จของเรามันต้องเกิดจากในหัวก่อนครับ ทำไมบางครั้งเราไม่สามารถทำตามเป้าหมายในหัวได้ครับ คุณเชื่อไหมครับ ตอนที่ผมทำธุรกิจเครือข่าย ผมก็มีภาพในหัวเช่นเดียวกันเลยครับ เวลาที่ผมจะไปสปอนเซอร์คน มันก็มีภาพในหัวของผมเช่นเดียวกันนะครับ แต่มันไม่ใช่ภาพของความสำเร็จ มันเป็นภาพของความล้มเหลวครับ ตอนที่ผมกำลังจะไปสปอนเซอร์คน ภาพในหัวมัน มันคิดขึ้นมาเป็นฉากเลยครับ ว่าผมจะพูดดีไหม ว่าผมพูดแล้วเขาจะมีคนฟังหรือเปล่า เราจะสามารถปิดการขายได้หรือเปล่า มันเป็นเสียงในหัว มันเป็นภาพในหัวที่มีแต่ความล้มเหลวครับ และพอภาพในหัวของผมมันฉายชัดเจนขึ้นมาขนาดนั้น ในการปฏิบัติของผม มันเป็นเหมือนภาพในหัวของผมเลยครับ นั่นก็คือผมเฟลและผมล้มเหลว แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ผมได้มีโอกาสไปขึ้นบรรยายเรื่องการก้าวข้ามผ่านความกลัวเนี่ยแหละครับ และซึ่งตอนนั้นผมก็ยอมรับครับว่าผมยังมีความกลัวอยู่ ผมตื่นเต้น แต่สิ่งหนึ่งที่ผมทำครับ ผมจบภาพในหัวครับ แต่จบในภาพที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จ ผมเชื่อครับว่าภาพในหัวของผมเป็นคนพูดเก่ง อธิบายอะไรคนก็เข้าใจหมด ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ครับ และเวลาที่ผมไปพูดหน้าเวที ผมพูดด้วยความมั่นใจ ผมเชื่อครับว่าผมทำได้ เพราะสิ่งที่มันบ่งบอกของผมก็คือ ผมสามารถคุยกับตัวเอง และผมจบภาพในหัวด้วยเช่นเดียวกัน กี่ครั้งแล้วครับที่เราอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ภาพในหัวของเรา มันเป็นภาพแห่งความล้มเหลวครับ เท่านี้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงภาพในหัวของเราได้ การที่เราจะประสบความสำเร็จ การที่เราจะเป็นคนเหนือกว่าคนอื่น มันก็เป็นเรื่องยากครับ เพราะฉะนั้นคุณจงสร้างมโนภาพในหัวของคุณ ให้เป็นภาพที่คุณต้องการ ไม่ใช่ภาพที่คุณไม่เคยต้องการมันเลย คุณอาจจะบอกว่านี่เป็นการสร้างภาพ นี่เป็นการโกหกตัวเอง ใช่ครับ เราโกหกให้ตัวเองเพื่อประสบความสำเร็จ อย่างที่ผมบอกไปครับ เราก็มีภาพในหัว แต่มันเป็นภาพแห่งความล้มเหลว หรือภาพแห่งความสำเร็จครับ ถ้าวันนี้ภาพในหัวของคุณเป็นภาพที่ล้มเหลว มันก็จะดึงคุณล้มเหลวเช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าภาพของคุณเป็นภาพแห่งความสำเร็จ มันก็จะส่งเสริมให้คุณมีพลังไปสร้างความสำเร็จเช่นเดียวกัน กฎข้อที่สี่ กำหนดแผนการแต่ละวัน คุณเชื่อไหมครับ การที่เราไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราไม่มีแผนการในแต่ละวัน บางครั้งการที่เราตื่นมา เราอาจจะคิดนะครับว่า เฮ้ย ฉันตื่นมาทำไมในเช้าวันนี้ ฉันไม่เห็นมีอะไรจะต้องทำเลย ฉันไม่รู้จะทำอะไร นี่แหละครับ ที่เราไม่ประสบความสำเร็จ ที่เรายังห่างความสำเร็จ เพราะเราไม่เคยกำหนดแผนมาว่า เป้าหมายของเราคืออะไร และเราจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จ อย่างตัวคุณบอกว่าคุณอยากจะมีซิกแพคเหมือนไอดอลของคุณคนนู้นคนนี้ แต่เราไม่เคยกำหนดแผนเลยครับ ว่าเราจะต้องออกกำลังกายอะไรบ้าง เราจะต้องคาร์ดิโอหรือเปล่า และตัวเราจะต้องคุมอาหาร อาหารในแต่ละวัน เราจะต้องรับประทานอะไรบ้าง นี่แหละครับ แผนการปฏิบัติที่จะทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายของเรา กฎข้อที่ห้า ทิ้งนิสัยที่ไม่ดี คุณเชื่อไหมครับ เมื่อก่อนผมนี่แหละ เป็นตัวคนที่มีข้ออ้างเยอะมาก ไม่ทำ ไม่เอา ไม่อยากเรียนรู้ แต่อยากจะประสบความสำเร็จนะ แต่ผมไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นครับ ผมไม่ชอบอ่านหนังสือ ผมไม่ชอบเข้าสัมมนาครับ และนั่นแหละครับ มันคือนิสัยที่ทำให้ฉุดรั้งตัวผม ผมอยากจะติดตัวเขตในการแข่งขันแบดมินตัน แต่ผมก็ขี้เกียจซ้อม ผมขี้เกียจวิ่งในตอนเช้า ผมไม่อยากจะตีโปรแกรมที่มันน่าเบื่อหน่าย แต่คุณเชื่อไหมครับ การที่ผมมีนิสัยแบบนี้ มันคือนิสัยของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะรู้ครับว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้เขาเข้าใกล้เป้าหมายของตัวเขาเอง ถ้าคุณอยากจะมีเงินออม สิ่งที่คุณจะต้องทำคือต้องออมเงินครับ ถ้าเราควรจะออม หมายความว่าเราจะออมก็ได้ ไม่ออมก็ได้ คุณว่าจริงหรือเปล่าครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ตัวของผมเองผมพิมพ์งาน และชอบมีตัวอักษรผิด สิ่งหนึ่งที่เจ้านายเรียกผมไปตักเตือนนั่นคือ เน็ตควรปรับปรุงตัวเองให้มีความละเอียดเพิ่มมากขึ้น แต่คุณรู้ไหมครับว่าผมทำยังไง ผมทำนิสัยเหมือนเดิมครับ และผมก็โดนเรียกไปตักเตือนอีกรอบนึง เน็ตต้องปรับปรุงนิสัยให้เป็นคนที่มีระเบียบเพิ่มมากยิ่งขึ้น คุณเห็นไหมครับ ระหว่างควรกับต้อง ต้องมันจะทำให้เรากระตือรือร้น คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง วันนี้คุณต้องทำอะไรบ้างครับ เพื่อให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จของตัวคุณ กฎข้อที่หก เขียนความฝันให้เห็นอย่างชัดเจน ต้องยอมรับก่อนเลยนะครับ การที่เราตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน คุณอาจจะต้องทำดรีมบอร์ด หรือเขียนความฝัน เขียนเป้าหมายของคุณให้เห็นได้ชัดเจนมากที่สุด เพราะหลายๆครั้งครับ การที่เราเจอสภาพแวดล้อมที่มันไม่สนับสนุนคุณ การที่เจอสภาพแวดล้อมดึงดูดพลังงานของคุณ มันอาจจะทำให้เราห่างจากเป้าหมายก็ได้ หลายๆครั้งมันก็ทำให้เราล้มเลิกไปในที่สุดครับ ตัวของผมเองตั้งว่าอยากจะเป็นนักกีฬาเขต แต่ผมไม่เคยเขียนเป้าหมาย ผมไม่มีภาพในหัวที่ชัดเจนเลยครับ และผมอยู่ในสภาพสังคม ชอบปาร์ตี้ครับ และทุกๆวันทุกๆเย็นเพื่อนจะชวนผมไปปาร์ตี้ มันก็คือสาเหตุที่ทำให้ผมไม่สามารถประสบความสำเร็จในนักกีฬาแบดมินตันได้ และนี่ก็คือกฎครับที่จะทำให้เราเหนือกว่าคนทั่วไป และสำหรับใครใช้แล้วได้ผลอย่างไรพิมพ์มาใต้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก
ผมจ่าเนส สวัสดีครับ